สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ อยากจะลองทำ มัฟฟินนมสดนะคะ จากมัฟฟินแบบเขาจะทำมัฟฟินแบบเกี่ยวกับ ช็อกโกแลตหรือมัทฉะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นมัฟฟินนมสดนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็จะมี นม ห้าสิบมิลลิลิตร น้ำมันน้ำมันนะคะ น้ำมันทำขนมนะคะ สามสิบ กรัม นม นมผงนะคะ นมผง ห้า กรัม แป้งเค้ก ห้าสิบห้า กรัม น้ำตาล สี่สิบ กรัม มะนาว ห้า กรัม แล้วเราก็ จะนำไข่อีก สาม ฟองนะคะ เพื่อที่จะแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องแยกไข่แดงไข่ขาวออกก่อนนะคะ โอ้ ระวังนะคะ อย่าให้ไข่แตกค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนชามนะคะ จากนั้นเราก็ จะเท นมผงลงไปนะคะ นมผง ห้า กรัม ตามด้วยน้ำมัน สามสิบ กรัมค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ตามด้วยนม ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นร่อนแป้งลงไปนะคะ แป้งเค้ก ห้าสิบห้า กรัม จากนั้นคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อ เนื้อให้ละเอียดเลยนะคะ เนื้อเนียนละเอียดเลยค่ะ เมื่อเนื้อเนียนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวของเรานะคะ ก็จะใส่ น้ำมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลค่ะ และตีให้ขึ้นฟองนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ พอได้ตั้งยอดแบบนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา เอ่อ นมตีครีมที่เราได้นะคะ เราก็จะมาผสมกับไข่แดงกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าพอให้เขาแบบเหมือนได้รู้จักกันน่ะ เราก็เอาจะเอามาใส่ในตัวนี้เลยค่ะ แต่เราจะค่อยๆตะล่อมขึ้นนะคะ ค่อยๆเทนะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆตะล่อมนะคะ เอาจากด้านล่างขึ้นมานะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อครีมเราเนียนนะคะ เนื้อแป้งเนื้อครีมเราเนียน แล้วนำก็นำบัตเตอร์ครีมของเรานะคะ เอามาเทใส่ถุง เพื่อที่จะหยอดพิมพ์นะคะ ใส่ถุงสักครู่ แล้วเราก็จะตัดก้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะบีบครีมออกมาเมื่อเราได้เทบัตเตอร์เค้กไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องไล่ฟองอากาศอีกนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ แต่ของเราก็คือมีไม้จิ้มฟันแบบเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เราไม่มีไม้จิ้มฟันแบบ ไม้จิ้มฟันแบบไม้ไผ่เหมือนบ้านเราเนาะ เราก็จะไล่อากาศแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนนะคะ ว้าว บัตเตอร์เค้กนมสดของเรา เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในกัน นี่นะคะทุกคน เราแอบชิมไปแล้วหนึ่งอัน ดีมาก ดูความฟูดิ ดูความนุ่ม ภูมิใจมากวันนี้ อัน อืม วันนี้ขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลย